สวัสดีครับผม Eternal Art ครับมาพบเกมที่มีชื่อว่า OMG 2 อดิกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครทีมสายฟรีที่ทุกๆท่านรอคอยกันมาเนิ่นนานนะครับผมทีมสายฟรีที่ผมจะแนะนำเลยครับผมเป็นทีมซุนเซ็กแน่นอนครับผมทีมนี้เนี่ยอาจจะเล่นได้ไกลกว่าทีมอื่นด้วยนะครับเพราะว่าการฟาร์มของตัวนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งดุจดังเทพเจ้าอยู่แล้วเพราะว่าดูดเลือดแถวหน้า3ตัวติดตาบอดตีสะท้อนกลับโอ้โหแม่งมีครบเซตเลยครับผมพลังป้องกัน defense stack โจมตีมีพร้อมครับผมเป็นตัวหนึ่งที่ต้นเกมเล่นจนปลุกตื่นก็โหดนะครับผมพอเราปลุกตื่นเนี่ยเราสามารถย้ายไปทีมอื่นได้ครับโดยต้นเกมนี้ผมจะแนะนำให้เล่นเนี่ยมันมีไม่ง่ายไม่ยากเลยครับผมก็คือเราต้องเปิดตัวละครให้ได้กับตัวละครจับคู่ครับพรสวรรค์นะผมอย่าลืมนะผมเราเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องดูกันจับคู่ตัวละครด้วยว่าเฮ้ยแม่งใช้ตัวอะไรวะพอเรารู้ปุ๊บแล้วก็จับมาลงมาเลยครับผม ดูละอีดอกนี่พลังป้องกันบวก30ผมเราต้องไปหาตัวนี้แต่ตะกี้เราไปเปิดตัวฮิวมาแล้วตัว sup ไม่เป็นไรครับผมแล้วก็ใช้จับคู่ได้เหมือนกันนะครับผมเราใช้ประมาณนี้ทีม3ที่ทุกคนรอคอยเลยทีมนี้แล้วบอกเลยว่าโคตรเก่งโคตรเทพโคตรอันตรายนะผมมันจะเป็นทีมแบบสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะลงแบบนี้เพราะว่าเพื่อที่จะเก็บทรัพยากรให้มากที่สุดในการผ่านด่านก็คือไปได้ประมาณ3ดาวแทบจะทุกด่านนะมันจะมีด่านที่ล้วงหลังก็คือถ้าด่านตัวไหนที่แม่งตัวละครบอสแม่งล้วงหลังเนี้ยเราจะอาจจะไม่ได้3ดาวอาจจะลงทีม6ไปเลยก็ได้นะเพื่อที่จะไปให้ได้ไกลที่สุดแต่ว่าใครกวาดล้างด่านเหมือนผมมาตั้งแต่แรกเหมือนเห็นไหมที่ผมพยายามกวาดล้างด่านบอสลัดบอสเนี่ย มันจะทำให้เลเวลตัวละครเราอะไปได้ไกลกว่านี้ครับผมพอเอาง่ายๆที่ผมทำเนี้ยเพราะว่าเราเปิดพลังงานมาแล้วใช่ไหมยังไงเราอะพลังยังไงเลเวลกับด่านมันก็ตันนะผมใช่แล้วก็เหลือพลังงานอีกนะครับผมโดยที่ยังไม่ได้เติมโค้ดเลยพอเราเติมโค้ดอีกปุ๊บทีนี้เนี่ยพลังมันก็จะเหลือเราจะไปลง elite ต่อได้นะครับโดยการที่ว่าเราจะกดกวาดล้างไปเงี้ยไปเรื่อยๆทำให้แบบเราจะไม่ติดด่านอะไรเลยนะครับผมไปต่อได้เรื่อยๆยาวๆนะครับผมซึ่งต้นเกมเนี่ยผมจะแนะนำเลยทีม3แบบไม่คีโมแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวใส่ของให้ตัวละครนี้ก่อนปึ๊บโอเคปึ๊บมาตีบวกปั๊บ ต้นเกมสำคัญเลยก็คือตัว buff ตัว heal ครับผมมันจะขาดไม่ได้เลยนะนี่ตัว buff เร่งเกตนะผมนี่ตัว heal ครับเร่ง heal เร่งพลังเพิ่มเลือดนะผมเวลาเราลงด่านเนี่ยเราจะยังไม่มี buff แบบตัวละครหลักของเราก็คือแบบบวก6บวก8เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช้นะผมอาจจะใช้เป็นตัวเร่งเกตของทีมเราก่อนแล้วก็ตัว heal เพิ่มเติมนะผมโอเคครับโดยการที่ว่าเราจะอัปเกรด3ตัวนี้เท่านั้นนะครับในการเล่นในช่วงต้นเกมเราอัปเกรดไปเลยแล้วก็เราจะควบคู่กับภารกิจ7วันพอเราดูภารกิจ7วันปุ๊บเขาต้องการอะไรแล้วก็แค่ลงตัวนั้นแล้วก็อัปเกรดให้ผมจะไม่อันนี้แล้วกันไม่กุบกิบก็คือมันจะมีภารกิจตีบวกอุปกรณ์ครบเซตครบทีมแล้วก็ตีบวกอุปกรณ์สมบัติครบทีมแล้วก็ ตีดาวครบทีมในขั้น6นะครับผมมันจะมีแค่นี้จริงๆพอเราลงปุ๊บเราใช้ตัวที่เราไม่ได้เล่นก็ได้นะแบบตัวเขียวตัวแดงตัวส้มแบบระดับ10ธรรมดาเงี้ยมันจะใช้ทรัพยากรน้อยกว่าแล้วก็สมบัติถ้าเป็นใช้เป็นของสีฟ้าเนี่ยเราตีบวกไปได้ไกลๆนะผมแต่ตอนนี้เลเวลยังไม่ถึงไงเราเล่นไปก่อนนะ ปึ๊บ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 เห็นไหมพลังงาน EP ก็ไม่พอแต่ง่ายๆครับผมเราสามารถรีไซเคิลทิ้งไปได้เลยนะผมเพราะว่า ไอตัวละครที่เราเล่นก่อนหน้านี้จำได้ไหมที่เราใช้ตัวสีม่วงแบกไปจนถึงเลเวล25เนี่ยเราไม่ได้ใช้หรอกนะเราก็กดเข้ามา รีไซเคิลครับผมเดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมใช้ไปเลยรีบเลยเนี่ยปั๊บเพราะว่าไอหินเนี่ยฟับหินม่วงๆเนี่ยคือสำคัญมากนะครับต้นเกมคือเราจะไปได้ไกลคนอื่นก็คือมันวัดกันตรงนี้จริงๆนะครับคือมันสามารถซื้อทรัพยากรเกมนี้นะครับเน้นทรัพยากรเน้นเลเวลครับผมแต่ทรัพยากรต้องมาก่อนเลเวลเสมอจำไว้นะครับผมแต่ว่าเลเวลเนี่ยมันจะมีกิจกรรมมาแจกอยู่แล้วแต่ทรัพยากรเนี่ยเราต้องจัดระเบียบเองนะมันไม่ได้แจกแบบให้คุณแบบใช้ตัวนี้เฉพาะตัวนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันจะแจกแบบกระจายแบบรวมๆอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรที่จะ เอาไอ้เม็ดม่วงๆชมพูเนี่ยมาให้ได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ลงทีมซะริมทีม6นั่นแหละส่วนมากหลังเกมเขาก็ต้องเล่นทีม6กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะจัดทีม6กันไปเลยนะครับผมหลังจากที่เราฟาร์มเสร็จนะ แต่คนอื่นเลยเนี่ยแม่งต้องหาตัว12พิเศษได้ก่อนนะครับผมในเปิดสักประมาณ160โลนะผมเนี่ยได้ตัวละครพิเศษ12พิเศษมาตัวหนึ่งนะครับผมโอเคแต่ตอนนี้เราก็ต้องทำการ reset ตัวสีม่วงก่อนนะครับผม ปั๊บเค ปึ๊บ เอ้ย ทำไมต้นเกมมันไม่มีกด reset เลือกกดบนสีม่วงทิ้งวะถามจริง <laughs> ถ้ามันมีนี่คือแบบโอ้สบายมากเลยนะทุกคนนะปึ๊บ นี่ไงหรือว่าใครจะเล่นตัวละครสีม่วงแบบฉีกแบกแนวมาเนี่ยแม่ดูตัวนี้V12ตัวนี้V19เนี่ยลงมาเลย reset แล้วมันก็ ปึ๊บแล้วมันจะปึ๊บได้มาขึ้นมาทั้งหมดแบบ 100% นะครับก็เลยบอกเลยว่าถ้าเราจะอัพของอัพตัวละครมาเล่นตัวช่วงต้นเกมเนี่ยมันก็ได้แหละครับตัวอะไรก็ได้นะโดยที่เรายังไม่ทะลุขั้นหรือบุกตื่นอันนี้ก็ ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง <laughs> แต่ว่าโดยส่วนตัวก็คือแบบ นี่ครับรีไปเลยก๊กที่เราไม่เล่นก็รีไปตัวเล่นเก็บไว้ก่อนเอาไว้ตีมก่อนได้นะแต่ว่า เซิร์ฟนี้ผมคงจะไม่ได้มาตีมก่อนหรอกเพราะว่าผมเล่นตีเซิร์ฟหลักเป็นส่วนใหญ่นะผมเพราะว่าเซิร์ฟหลักผมเน้นฆ่ามังกรแบบรัวโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันตีไม่ตายหรอกเพราะว่าผมเล่นซูเซ็กนะไม่ได้เล่นเน้นสายมังกรนะผมก็คือเราเน้นผ่านด่านนั่นเองเพื่อทำให้มีทรัพยากรเยอะที่สุดนะผมก็จะแนะนำเป็นทีมนี้เลยนะผม เนี่ย ทีมนี้แหละโหดสุดละตะกี้ผมเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยตะกี้ผมคุยเพลินไปดีก็ง้อแต่ไม่เป็นไรครับผมมันเป็นตัวแจกฟรีเราสามารถหาได้อยู่แล้วนะ ก็คือตัวละครหลักๆเราที่เราต้องใช้ก็มีอาจจะไม่ได้มีมากมายอะไรก่ายกองครับผมอะไรครับผมแบบนี้ก็โอเคแล้วล่ะแล้วก็ตะกี้ผมได้อะไรนะอันนี้มาด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวมาดู นี่โลกศูนย์เดี๋ยวไปรีโลกศูนย์ทิ้งก็พอตัวอื่นนี่รีได้อยู่โอเคประมาณนี้นะครับทีมที่ผมจะแนะนำในช่วงต้นเกมหรือใส่ฟรีนะผมตัวละครแฟชั่นอัพทองกราฟมาใครถ้าคนเลือกก็คือเลือกตัวละคร buff damage น่าจะดีกว่าดีที่สุดนะครับผมแล้วก็เครื่องประดับเดี๋ยวก็ค่อยวันก็ว่ากันอีกทีโอเคครับผมแล้วก็จบกันไปแล้วผมสำหรับการแนะนำตัวละคร แบบต้นเกมแบกๆอันนี้คือแบบเซตนี้เลยนะผมเล่นเซตนี้คือผ่านด่านได้ทุกด่านแน่นอนการันตีโดย Eternal Art ครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเย้